กับ
มาแล้วค่ะวันนี้ยายจ๋ากินข้าวกับอะไร
ชอปเปอร์ก็กำลัง
หมูคั่วผงลาบ
เป็นการแข่งขันระหว่างทีมสีชมพูและ
ง่ายๆต้มหัวปลาซ้ำ
ฟ้านั่นเอง
ผัก
พี่ปิ๊กกี้ขาวันนี้
ครับ
ข้าว
เรามีพิเศษด้วยสำหรับ
พี่ยดา กินพาสต้าอุ้ยใครมา
สมาชิกนอกจากสีสีฟ้า
มาครับพี่น้องขาโอ้ยได้อย่างมื้อเนี่ย กุลุกกะลัดมีหมูสับคั่วหมูผงลาบ
ตอนนี้นะคะ ของเรากำลังเตรียมความพร้อมนะคะ
ตอนนี้กำลัง เตรียมทีมกันอยู่นี่
อืม
อ่ะสัมภาษณ์ค่ะสัมภาษณ์ฝั่งฝั่งไหนดีคะพี่ปิ๊กกี้
ดักบอย ฝรั่งน้อยมาถึงแล้ววันนี้ถึงเร็วอะลูก
ก็แล้วกัน
อ่าตอนนี้เตรียมพร้อมไปถึงไหนกันบ้างคะ
หืม
เป็นไงครับตอนนี้การ มีแผน
เป็นได้ฟลุก
ต่อสู้กับทีมสีชมพูยังไงครับ
อืม มาตักพาสต้ากิน งานหน้าไม่มีอารมณ์เลย อืม
ยังฝ่ายลุกฝ่ายรับอ่ะหมัดเด็ด ที่เราจะชนะเขาเรามีอะไรครับ
หมูสับคั่วใส่ผงลาบไปเฉยไม่ใส่เครื่องอะไรเลย มะนาวบีบน้ำปลา
ที่เห็นเลยนะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลระดับจังหวัดนะครับ
ไม่ได้เพิ่มพริกนะคะ
อ่า
อ่าน้องบอลล่ะครับน้องบอลล่ะครับเชิญเชิญน้องบอลน้องบอลครับ
อืม
สีชมพูมีน้องซีแกมอยู่ตรงนั้นแล้ว พี่คิดว่าถ้าเกิดซีแกมลงจะทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นไหมครับ
อืม หัวปลาแซลมอนพี่น้องค่ะ ของเมื่อวาน
ไม่ลงแข่งกับน้องใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
อ๋อ ซีแกมครับ
อื
ซีแกมคะ
ม
ซีแกมจะล้มบอลหรือเปล่าครับ พี่เดี๋ยวสัมภาษณ์ทางนั้นนะครับ
อืม
ซีแกมคะเมื่อกี้พี่บอลพี่บอลบอกว่าอะไรนะคะ
พี่บอลบอกว่าจะยอมไม่ยอมแข่งถ้าซีแกมลง
ต้องลุ้นค่ะ พี่บอลบอกว่าซีอ่าถ้าซีแกมลงพี่บอลจะไม่ยอมแข่งซีแกมจะว่ายังไง
อืม
เป็นเฉิดหลายสมัย
ล้อเล่น
อืม
อู้ดูดูดูหน่วยงานทางสีชมพูแล้วเขาซ้อม
อืม
อันเดอร์บอล ใช่ไหม ตบไม่เป็นท่าเลย ทางนั้นเขาน็อกบอลเก่งมากเลยดูสิทุ่มตีเดือพันเก่าได้นี่
สีชมพูมีครูพละด้วย
ไหนคะ
ไหนคะ เชิญทางนี้ค่ะครูรัฐค่ะ
อืม
ว้าย
ครูรัฐเชิญค่ะ
ใส่ชีสอีกไหมลูกี
ม พ่อน้อง
ปิดประตูให้ไหมน่ะ
มัดหมี่
เนาะ
เป็นนักกีฬา
ทำไมหน้าหงิกจังอ่ะ
เป็นไงคะโค้ชของเราสีชมพู
ว่าแทบเบิล
ค่ะโค้ชว่าไง
ต้องถามก่อนว่าได้ลงแข่งหรือเปล่า
หืม เป็นไร หืมมีพูด
นี
ป่้า เดี๋ยวนะคะครูรัฐค่ะต้องแจ้งครูรัฐอย่างนี้นะคะว่ากีฬาวอลเลย์บอลไม่ได้เล่นคนเดียว
มักซิม หนูเป็นไรลูก
ตอน ตอนนี้ครูรัฐเป็นบอลอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นเรามีความเป็นห่วงอย่างไรคะ
โอ้ยดูมือเซฟซะก่อนอ้วน
ดูจากคุณครูกีตาร์แล้วนะครับ น้องซีแกมบอกว่า
อืม
ลุ้นนะครับ
ตอนนี้นะกำลังมองดูว่า
ค่ะ
ต้มปลาเหลืองเมื่อวานนะคะ
สีชมพูนี่ มีมีมามาเหนือก่อนนิดนึงนะ
พี่กี้ เขาเรียกว่าอะไรดูทรงคือไหมฮะ
ทรงดีกว่า
ทรงมา
ทรงมาแต่จะเล่นเป็นทีมกันหรือเปล่านั้น ต้องรอดู
เพราะว่าต้องบอกว่ากีฬานี้เขาไม่เคยซ้อมกันเลย ไม่เคยซ้อมเข้ากันเลย
ใครที่จะผิดพลาดน้อยที่สุดทีมนั้นจะเป็นเราเราแข่งขันกติกาเราแข่งขันกี่เกมครับพี่เดี่ยว
ไม่ปกติ
เอ่อสามเซตค่ะเกมละสิบห้า
สามเซต สิบห้าสามเซต
พี่ พี่บิกกี้แนะนำหน่อยว่าเอ่อกีฬาวอลเลย์บอลต้องมีสมาชิกแต่ละทีมกี่คน
อื ม
จริงๆสมาชิกจะมีทั้งหมด
แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องค่ะ
หกคน หกคนในสนามแล้วก็มีผู้เล่นอิสระตัวรับหนึ่งตัวนะฮะเป็นลิเบโรสามารถเปลี่ยนแดนหลังได้นะฮะ
ซ้ำของเดิม
อ่า
ก็สามารถเปลี่ยนได้ทีมไหนที่ใครเล่นแดนหลังไม่เก่ง under ไม่เก่งเปิดบอลไม่ได้อาจจะให้เพื่อนเป็นตัวรับอิสระได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็นะฮะ
อืม